อะไรนะคะใกล้ถึงวัน
ใกล้ถึงวันเผาแล้ว
อ๋อวันที่เท่าไหร่นะคะ
24
เราไปใช่ไหม
เราไปให้คิวไปแล้ว
อ๋อ ก็น่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่อะ
24 พฤษภา
24 พฤษภาก็ไปค่ะไปแล้วก็ น่าจะเป็นวันที่ไม่ได้ถ่ายละครด้วยจริงๆค่ะไปอยู่แล้วค่ะ
วันอังคารแล้วก็คิวละครก็ว่าง
ก็คือแบบว่าเคลียร์คิวว่างเลยใช่ไหม
จริงๆคิวมันว่าจริงๆนะแปลกมากเลยเวลาตอนที่ครั้งที่แล้วอะก็คือละครไม่มีเฉพาะวันนั้นพอดี
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นวันที่24ก็คือละครว่างจริงๆพอดีด้วยอะถ้าเป็นอย่างนั้นก็คือถือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราว่ามันก็ destiny ด้วยนะ ของการที่ว่างพอดีอะค่ะ
ส่วนตัววันที่เขาสรุปปิดคดีเราได้เห็นข้อมูลแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เป็นอีกหนึ่งคนสนิทกับแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่ารู้สึกยังไงเหรอคะก็
ได้เห็นใช่ไหม
รู้สึกอย่างที่ทุกคนรู้สึกแหละอะเราก็คงจะพูดว่ารู้สึกเท่าที่เรารู้สึกเหมือนกับทุกคนนะคะแต่ว่าถามว่าเราทำอะไรไม่ได้เท่าที่เราก็ดูตามที่เขารายงานมาเราก็รับทราบแล้วก็ มันทุกอย่างมันเป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจก็คือ ความดีของโมความรู้สึกภาพที่เราจำ แค่นั้นสิ่งที่ตอนนี้ที่เราจะทำได้ สำหรับทุกคนนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า วันที่24น่าจะเป็นวันที่หลายท่านน่าจะไปกันเยอะมากแล้วมันจะเป็นวันที่ มันน่าจะเป็นวันหนึ่งที่เป็นจารึกไว้ว่าแบบ มีดาราท่านหนึ่งที่ พอเสียชีวิตแล้ว มันเป็นอะไรที่จารึกจริงๆแล้วก็จดจำจริงๆ แล้วถามว่าต่อให้มันจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะณวันนี้ ต้องบอกว่าโม คง ไปอยู่ จุดไหน สักที่ ใน ไม่รู้สักที่อะค่ะแต่ว่า เราก็หวังว่าเพื่อนเราจะอยู่เขาเรียกว่า ตอนนี้สงบแล้วอะเราอยากให้เพื่อนเราสงบแล้วจริงๆแล้วก็ ไม่รู้ว่า กระบวนการจะเป็นยังไงหรือจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนะคะถามว่านะตอนนี้ก็ รู้สึก ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
จริงๆก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับการที่เขาสรุปคดี
ต้องยอมรับนะเพราะว่าถ้าไม่ยอมรับก็ move on ไม่ได้แบบที่ทุกคนเป็นนะคะ
ค่ะ
ต้อง move on ให้ได้แล้วก็ ต้องรู้สึกว่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรต้องเคารพ ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นนะคะเท่าที่จะทำได้แต่ว่า ก็ไปร่วมใจแล้วก็ส่งพลังให้โมครั้งสุดท้ายด้วยกันละกันวันที่24ค่ะก็จริงๆที่อาจจะไม่สามารถเข้าไปเยอะคนเยอะเนาะน่าจะคนเยอะมากก็ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปในนั้นไม่ได้จริงๆก็ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ส่งจิตให้โมรับรู้นะคะที่ว่า
พี่กี้ค่ะขออนุญาตถามย้อนถามนิดนึงคือวันที่เขา ตำรวจ แถลงเรื่องสำนวนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเราจะโพสต์ประมาณว่าแบบบทสรุปคือแล้ว question mark เหมือนหลายคนก็ประมาณว่าพี่ยังคา
อ๋อใช่
สงสัยว่าคืออะไร
ใจอะไรยังไงอยู่หรือเปล่า
คือต้องบอกเลยนะเพราะบทสรุปมันเนี่ยมันยาวมากช่วยสรุปให้หน่อย
อ่า
คือในเฟซอะค่ะจะมีคนที่อัปเดต
ค่ะ
จะมีส่งมาใน DM ตลอดเวลาแล้วพี่กี้อัปเดตพี่กี้ดูนี่สิอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยบอกว่าบทสรุป มันคือยังไงกันแน่ไม่ใช่เราพูดว่าอะไรนะบทสรุปคือยังไงก็คือช่วยอธิบายแล้วก็เขียนใต้โพสต์ว่าช่วยบอกให้หน่อยอัปเดตให้หน่อยว่ามันเป็นยังไงก็เลยมี
อ่า
แฟนๆน้องๆพี่ๆค่ะเขียนยาวเลยว่าสถานการณ์อัปเดตยังไงอันนั้นคือเล่าความให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เอาจริงๆก็ยังณปัจจุบันก็คือยังไม่ได้อ่านนะว่าตกลงมันสรุปว่ายังไงกันแน่ค่ะ
แล้วพอมันมีบางช่วงบางตอนที่ตำรวจก็เหมือนโป๊ะแตกเองเหมือนกันที่เอารูปจากอินเทอร์เน็ตมา
อันนั้นดูใน Twitter เหมือนกันค่ะแต่ว่าเท่าที่เราเห็นก็ไม่ได้เข้าไปดูแบบ
เออ
detail ในข่าวอะแต่เราเห็นแบบเหมือนพาดหัวเห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
แล้วมันทัดใจเราเลยไหมว่าเออบทสรุปมันคืออะไรกันแน่ขนาด
โห
รูปยังเอามาจากอินเทอร์เน็ตเลย
คือตอนนี้ ต้องบอกเลยว่าแบบ ไม่มีอะไรที่เราจะแบบรู้ได้จริงเลยอะจริงๆคือเท่าที่เสพอะก็เสพตามมัน Twitter เหมือนทุกคนนะคะแล้วก็ ดูผ่านแล้วก็แบบเฮ้ยอันนี้จริงไหมอันนั้นอันนี้หรือข่าวนี้จริงหรืออันนี้ไม่จริงคือมันไม่ เรียกว่าเปิดผ่านก่อนละกันแล้วก็ดู รวมๆดูข่าวรวมๆค่ะ
แล้วการที่แบบสุดท้ายแล้วร่างของพี่โมจะต้องเผาแล้วอย่างเงี้ยความจริงมันก็อาจจะ ถูกตัดไปสักครึ่งนึงแล้วเพราะว่าร่างคือไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างที่ว่ามันอาจจะจบแบบเนี้ยแบบที่
ถูกปิดหลัก
สังคมคาดการไว้
ตัวเองว่ายังไงอ่ะ พี่ก็ไม่รู้ว่าแบบ คือมันก็เป็นสิ่งที่จริงๆถ้าอันนี้ขออนุญาตพูดนะคะถ้าพ่อโมอ่ะ ถ้าพ่อโมยังอยู่อ่ะ พ่อคงจะแบบช่วยเคลียร์หรือว่าช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่โมไม่มีใครที่แบบเราไม่รู้ว่าแบบคนที่จะแบบมาดูตรงเนี้ยจริงๆอ่ะคือใครใครคือคนที่ดูเรื่องนี้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าโอเคถ้ามันจะเป็นไปในรูปแบบนี้เราต้องยอมรับนะเพราะว่า เราไป ดึงชีวิตโมกลับมาไม่ได้แล้วอะเราเคยหวังนะว่าเหมือนในละครป้าที่แบบโมซ่อนตัวอยู่แล้วแบบ
แล้วโผล่ออกมา
ให้ทุกคนคลี่คลายเสร็จแล้วโมก็บอกฮัลโหลฉันอยู่นี่อะไรเงี้ยคือคิดแบบนั้นแล้วมันก็มองในมุมที่แบบโมอาจจะแกล้งอยู่ก็ได้อันนี้คือพูดกันขำๆนะคะว่าแบบเราหวังว่าให้มันเป็นแบบนั้นมันจะรู้สึกดีที่เป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่ามันก็คือเราเอาชีวิตเพื่อนกลับมาไม่ได้แล้วอะ มัน
สิ่งที่เราคาใจก็ต้องปล่อยไปอย่างนั้นแหละเนาะ
ก็ต้องปล่อยไปแล้วก็เราต้องเคารพนะคะเคารพสิ่งที่มีกติกาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นเราต้องเคารพเพราะฉะนั้นเราก็เป็นคนอยู่ข้างนอกอ่ะก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ ส่งใจ
จริงๆในกลุ่มแก๊งเพื่อนสมัยม.ต้นกับพิ้งกี้เขาก็ยังคาใจยังได้คุยกันเรื่องพวกนี้ด้วยไหมคะว่าแบบมันมีบางอย่างที่มันติดอยู่อะไร
คุยกัน เพื่อนเหรอคะคุยกันตอนแรก
ค่ะ
คืออย่าถามว่าเพื่อนเลยคนรอบข้างเนี่ยแหละที่เจอกันทั่วไปอะค่ะช่วงแรกๆจนถึงประมาณ2 เดือน
ค่ะ
อันนี้มันเข้าเดือนที่3แล้วถูกปะ
ค่ะ
2 เดือนที่เราอัปเดตกันใช่ปะคะมันก็อัปเดตและอัปเดตกันแบบวิเคราะห์ด้วยซ้ำแต่ว่าณปัจจุบันมันผ่านมา3 เดือน ไอความที่เราจะนิ่งนอนแบบไม่ได้ติดตามมันก็ไม่เชิงขนาดนั้นแต่ว่า เราไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปสืบอะไรได้ขนาดไหนแล้วอะคือมันเราดูเป็นคนนอกไปแล้วเราฟังแล้วเราแบบ โอเคถ้ามันใช้คำว่า let it go feel นั้นได้ไหมอะหรือว่าจะเป็นคำแบบว่าเก็บไว้ในใจ แต่ส่งใจไปให้แล้วเราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือ ส่งพลังงานดีๆแล้วก็ระลึกและอธิษฐานจิตให้กับเพื่อนเราได้มากที่สุดทำสมาธิให้กับเพื่อนเรา ปล่อยใจปล่อยทุกอย่างแล้วก็ทำสมาธิสิ่งที่จะทำให้เพื่อนเราได้ดีที่สุดนะตอนนี้คือทุกคนในประเทศอะค่ะ ส่งใจแล้วก็อธิษฐานจิตจริงๆนะคะให้โม อันนั้นคือสิ่งที่จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
เมื่อกี้เหมือนพิ้งกี้พูดบอกว่าถ้าคุณพ่อโสยังอยู่คือพ่อโสจะต้องเป็นแบบหนึ่งคนที่ทวงความยุติธรรมให้พี่โมจนถึงที่สุดใช่ไหม
แน่นอน แน่นอนเพราะว่าตั้งแต่เด็กพ่อก็ ไปส่งโมที่โรงเรียนทุกวันไปทำกับข้าวให้โมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเห็นว่าพ่อ
เราจะเห็น moment ว่าโมอยู่กับพ่อตลอด
เราอะเห็นเพราะว่าเรา อะ โตมากับเขาเราจะเห็นแล้วเราก็คิดว่าพ่อถ้าพ่ออยู่อะพ่อคงจะอยู่ข้างๆแบบปกติ
ที่ตอบความคิดเห็นหน่อยนิดนึงมันเหมือนคนบนเรือพยายามแบบว่า ออกมาฟ้องคนที่พยายามปกป้องโมอะไรอย่างเงี้ยตัวเราคิดเห็นยังไงกับเรื่องอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่แบบ คืออัปเดตเอาจริงนะอัปเดตดูข่าวนี้ใน TikTok ดูข่าวนี้ใน TikTok เพราะว่าจะมีคนเล่าข่าว แล้วเราก็ดูข่าวว่า
<laughs> มีคำถามขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหม question mark อะไรอย่างเงี้ย
คือแบบอันนี้คือเป็นแบบชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองเลยนะคือ
ค่ะ
ดูข่าวเหมือนแบบเฮ้ยมันอะไรกันอะงงเหมือนกันอะคือแบบตามไม่ทันเอาจริงก็คือเอาอย่างเงี้ยพรุ่งนี้ก็คือเป็นข่าวใหม่ละคือไม่รู้จริงๆว่าแบบสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เขาฟ้องอะไรกันบ้างคือไม่รู้จริงๆรู้แต่ว่า
ค่ะ
ดูมาดามฟันนี่นะคะมาดามฟันนี่เขาอัปเดตข่าวแล้วก็
สงสัยแล้วสงสัย
อ๋อมาดามเล่าข่าวแบบนี้แล้วก็ดูที่เขาเล่าอ่ะแล้วก็
ค่ะ
โอเคโอเคมันเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้น
เรื่องราวดีๆบ้างแบบอยากทำอะไรให้กับโมบ้างไหมอะไรเงี้ยเพราะเห็นกลุ่มเพื่อนเขาก็อยากรวมตัวแล้วทำสิ่งดีๆให้อะไรเงี้ย
ที่นั่งสมาธิค่ะ
ค่ะ
นั่งสมาธิคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นศาสนาอะไรนะนั่งสมาธิก็คือการที่หลับตาแล้วก็อยู่ในสภาวะที่เรารู้สึกว่าเรานิ่งสุดแค่นั้นเองแล้วก็ ทำได้ทุกวันแล้วก็ส่งไอความคลีนในตัวความพลังงานดีๆให้โมอะค่ะในสภาวะนิ่งๆของเราส่งให้ทุกวันทุกวันนะที่ทำได้แล้วก็เวลามีเวลาว่างจะนึกถึงโมในขณะจิตที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คิดเรื่องอื่นนะคะจะทำแบบนั้นทำได้ดีที่สุด
เคยฝันถึงโมไหม
ไม่เคยฝันแล้วก็ หนูพยายามอยากให้มาฝันให้มาอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่เคยมาหาเลย
โอเค โอเคเนาะ โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ออฟหนูขอรูปหนึ่งด้วยดิไม่ได้นะ ภาพแนวนอนนะ เฮ้ยแต่วันนี้